แบบจำลองฐานข้อมูล ความหมายของแบบจำลองฐานข้อมูล แบบจำลองข้อมูลในความหมายของฐานข้อมูล คือ การรวมกันของไฟล์ข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กัน โดยแต่ละความสัมพันธ์จะเชื่อมโยงกันอย่างมีระบบ ทำให้สามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆภายในระบบได้ ซึ่งเทคโนโลยีฐานข้อมูลแต่ละชนิดก็จะมีการเชื่อมโยงเพื่อการเข้าถึงข้อมูลที่แตกต่างกัน ดังนั้นก็ต้องเลือกใช้แบบจำลองข้อมูลให้เหมาะสมกับฐานข้อมูลนั้นๆเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงข้อมูล วัตถุประสงค์ของแบบจำลองข้อมูล หนึ่ง เพื่อนำแนวคิดต่างๆมาเสนอให้เกิดเป็นแบบจำลอง สอง เพื่อนำเสนอข้อมูลและความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลในรูปแบบที่เข้าใจง่าย สาม เพื่อใช้ในการสื่อสารระหว่างผู้ออกแบบฐานข้อมูลกับผู้ใช้ให้ตรงกัน ประเภทของแบบจำลองข้อมูล แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง Conceptual Model คือ แบบจำลองแนวคิดที่ใช้พรรณนาลักษณะโดยรวมของข้อมูลทั้งหมดในระบบ โดยนำเสนอในลักษณะของแผนภาพ ซึ่งประกอบด้วย Entity ต่างๆ และความสัมพันธ์ โดยแบบจำลองเชิงแนวคิดนี้ต้องการนำเสนอให้เกิดความเข้าใจระหว่างผู้ออกแบบและผู้ใช้งาน คือเมื่อเห็นภาพแบบจำลองดังกล่าวก็จะทำให้เข้าถึงข้อมูลชนิดต่างๆ สอง Implementation Model เป็นแบบจำลองที่อธิบายถึงโครงสร้างข้อมูลของฐานข้อมูล Structuring Mechanism ที่แสดงถึงรูปแบบที่อิงกับระบบการจัดการฐานข้อมูลที่เลือกใช้งาน แบบจำลองข้อมูลแบ่งออกเป็น ห้า แบบ หนึ่ง แบบจำลองฐานข้อมูลแบบลำดับชั้น Hierarchical Database Model เป็นแบบจำลองของฐานข้อมูลที่ใช้อธิบายถึงบ้านข้อมูลที่มีโครงสร้างของข้อมูลในแบบลำดับชั้น Hierarchy โดยมีจุดประสงค์เริ่มต้นเพื่อต้องการให้เป็นฐานข้อมูลที่สามารถขจัดการซ้ำซ้อนของข้อมูล Method Redundancy โครงสร้างของฐานข้อมูลแบบ Hierarchy เป็นรูปแบบที่พัฒนามาจากแนวความคิดในการจัดเก็บข้อมูลของโปรแกรมที่มีชื่อว่า Generalized Database Access Method แกม ที่นำเอาข้อมูลในแต่ละส่วนที่เรียกว่าภาคมาจัดเก็บเป็นกลุ่มที่เรียกว่า Component แล้วจึงรวมแต่ละกลุ่มเป็นกลุ่มใหญ่ทั้งหมดที่เรียกว่า Final Component โดยมีโครงสร้างอยู่ในรูปแบบของ Tree ที่เรียกว่า Upside ขีดกลาง Down Tree ซึ่งต่อมาโครงสร้างในลักษณะนี้ได้ถูกเรียกว่าโครงสร้างแบบ Hierarchy แบบจำลองข้อมูลแบ่งออกเป็น ห้า แบบ หนึ่ง แบบจำลองฐานข้อมูลแบบลำดับชั้น Hierarchical Database Model ตัวอย่าง เช่น รูปภาพที่ปรากฏดังต่อไปนี้ สอง แบบจำลองฐานข้อมูลเครือข่าย Network Database Model ลักษณะฐานข้อมูลนี้จะคล้ายกับลักษณะฐานข้อมูลแบบลำดับชั้น จะมีข้อแตกต่างกันตรงที่ในลักษณะฐานข้อมูลแบบเครือข่ายนี้สามารถมีต้นกำเนิดของข้อมูลได้มากกว่าหนึ่งและยินยอมให้ระดับชั้นที่อยู่เหนือกว่าจะมีได้หลายแฟ้มข้อมูล ถึงแม้ว่าระดับชั้นถัดลงมาจะมีเพียงแฟ้มข้อมูล ลักษณะโครงสร้างระบบฐานข้อมูลแบบเครือข่ายจะมีโครงสร้างของข้อมูลแต่ละแฟ้มข้อมูลมีความสัมพันธ์คล้ายร่างแห ตัวอย่าง เช่น รูปภาพที่ปรากฏดังต่อไปนี้ สาม แบบจำลองฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ Relational Database Model เป็นแบบจำลองข้อมูลที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากที่สุด ข้อมูลจะจัดเก็บในรูปแบบตารางสองมิติ คือ แถว row คอลัมน์ คอลัมน์ มีการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ต่างๆ โดยอาศัยคีย์ในคอลัมน์ที่เหมือนกันของตารางต่างๆ เป็นตัวเชื่อมโยง สาม อารถกำหนดดัชนีเพื่อเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ตัวอย่าง เช่น รูปภาพที่ปรากฏดังต่อไปนี้ สี่ แบบจำลองข้อมูลเชิงวัตถุ Object ขีดกลาง Oriented Database Model เกิดจากแนวคิดการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ Object ขีดกลาง Oriented Programming อุป สามารถจัดการกับข้อมูลชนิดต่างๆที่ซับซ้อนได้ดี เช่น ภาพ เสียง วิดีโอ เป็นต้น มักนำไปใช้กับหน่วยงานขนาดใหญ่และต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการจัดการกับข้อมูลที่ซับซ้อน ตัวอย่าง เช่น รูปภาพที่ปรากฏดังต่อไปนี้ ห้า แบบจำลองข้อมูลแบบ Multi-Dimensional Multi-Dimensional Database Model เป็นแบบจำลองข้อมูลที่ใช้งานกับคลังข้อมูล นำเสนอข้อมูลในรูปแบบหลายมิติ เพื่อทำให้สามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อหาปัญหาและสร้างวิธีการในการแก้ปัญหาดังกล่าว เช่น การนำเสนอข้อมูลการขายผลิตภัณฑ์ในช่วงเวลาต่างของพนักงานแต่ละคน และข้อมูลพื้นที่การขายมาวิเคราะห์ ตัวอย่าง เช่น รูปภาพที่ปรากฏดังต่อไปนี้
ฮ่า เลิกเรียนแล้วเหรอเนี่ย ฉันเรียนยังไม่เข้าใจเลย จะทำยังไงดี จะสอบได้ไหมเนี่ย